สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนอนุบาลครูแก้วอีกครั้งนะคะ ครูแก้วหรือนางสาวมนฤดีชูเขียน ครูระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านบางน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามค่ะ ห้องเรียนอนุบาลครูแก้ววันนี้ นำเสนอหน่วยรักเมืองไทย ไปชมกันได้เลยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้หน่วยรักเมืองไทยก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง แผนที่ประเทศไทย สอง ธงไตรรงค์ไทย สาม ดอกไม้ประจำชาติไทย สี่ ภาษาประจำชาติไทย และ ห้า มารยาทไทยค่ะ แผนที่ประเทศไทยนะคะ ก็เป็นรูปขวานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสี่ภาคด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคกลาง และ สี่ ภาคใต้ค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าพวกเราอยู่ในภาคไหนของประเทศไทย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ พวกเราอยู่ภาคใต้นะคะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เรื่องธงไตรรงค์ไทย ธงไตรรงค์ไทยหรือที่เรียกว่าธงชาติไทยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสามสีด้วยกัน คือ หนึ่ง สีแดงหมายถึงชาติ สอง สีขาวหมายถึงศาสนา และ สาม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ หัวข้อที่สามนะคะ ดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกไม้ประจำชาติไทยของเรานะคะ คือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนะคะ มีลักษณะ ดอกสีเหลืองอร่ามเป็นช่อนะคะ ในในเวลาที่ดอกเบ่งบานนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นนะคะ ความมีเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นไทยนะคะ เด็กๆรู้จักไว้นะคะ สำหรับหัวข้อที่สี่นะคะ ภาษาประจำชาติไทย ภาษาประจำชาติไทยที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาติเรานะคะ ก็คือภาษาไทย มีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ สืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน ภาษาไทยเป็นภาษาที่สละสลวยสวยงามมาก ทำให้คนไทยเราเกิดความ ปลื้มปิติยินดีนะคะ ซึ่งทำให้เราทุกคนควรอนุรักษ์ภาษาของเราไว้ เพื่อยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะคะ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันในหน่วย นี้นะคะก็คือเรื่องมารยาทไทย เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่ามารยาทไทยที่ครูจะกล่าวถึงคืออะไร เห็นจากภาพแล้วเด็กๆก็ น่าจะเดาออกนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องการไหว้ค่ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าการทำไมเราต้องทักทายกันด้วยการไหว้ อ่า การไหว้ก็คือมารยาทไทยที่ดีงามชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เราสามารถไหว้ ก่อนได้เลยนะคะ ผู้ชายถ้าเราไหว้แล้วเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ถ้าผู้หญิงเราไหว้เสร็จเราก็สวัสดีค่ะ ถ้าพูดกันถึงเรื่องการขอบคุณนะคะ ก็เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ คนไทยเราเป็นคนที่มีมารยาทดีงามนะคะ เราควร ดำรง สิ่งนี้ไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมห้องเรียนอนุบาลครูแก้วมากนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ห้องเรียนอนุบาลครูแก้ว แล้วก็ติดตามหน่วยต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ